สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกสาระสำคัญกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ คือคำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ซึ่งก็รวบรวมคำสอนของพระเถระที่หลาย ๆ คนเคารพมากเลยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาเจาะลึกค้นหาข้อคิดเด่น ๆ จริง ๆ นะคะ ที่หลวงปู่ท่านมอบไว้ ไม่ใช่แค่มองภาพรวมๆอะค่ะ แต่เป็นสิ่งที่อาจจะเอากลับไปใช้ได้จริง หรือเป็นแรงบันดาลใจให้เราฝึกใจตัวเองได้ ลองมาดูกันค่ะว่าคำสอนชุดนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง
ครับ การได้ศึกษาคำสอนโดยตรงจากครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติจริง อย่างหลวงปู่ดูเนี่ย ถือเป็นเรื่องดีมากๆครับ เพราะมันไม่ใช่แค่หลักธรรมตามตำราเฉยๆ แต่เป็นสิ่งที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์จริง ๆ ของท่านเลย คือแม้บางทีคำสอนอาจจะดูสั้นๆ ง่าย ๆ นะครับ แต่พอเรามาพิจารณาดีๆ เนี่ยความหมายมันลึกซึ้งมาก แล้วก็นำไปใช้ได้จริงเสมอเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ จากในแหล่งข้อมูลนี้ดูเหมือนว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านจะเน้นมากๆเลย ก็คือเรื่องการลงมือปฏิบัติภาวนา ท่านไม่ได้แค่บอกว่าดีเฉยๆ แต่เหมือนจะชี้ให้เห็นเลยว่าต้องทำจริงในชีวิตประจำวัน มีส่วนไหนที่ขยายความตรงนี้เป็นพิเศษไหมคะ เช่น วิธีการหรือว่าทัศนคติที่ควรจะมีต่อการปฏิบัติ
มีครับ คือในแหล่งข้อมูลเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่า หลวงปู่ท่านให้ความสำคัญกับการภาวนาที่ไม่จำกัดรูปแบบนะครับ ท่านไม่ได้บอกว่าต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว แต่เน้นการระลึกถึงพระ หรือเจริญพุทธานุสตินี้แหละ ให้มันต่อเนื่องไปเลยในทุกๆอิริยาบถไม่ว่าจะยืน เดิน นั่งนอนทำงานคือทำอะไรอยู่ก็ระลึกถึงพระได้หมด ท่านเปรียบเทียบง่ายๆ เลยเหมือนเรามีเพื่อนสนิทที่เรานึกถึงตลอดเวลา การระลึกถึงพระก็ควรทำให้ได้อย่างนั้นแหละครับ มันเป็นการฝึกสติแล้วก็สมาธิไปในตัวตลอดเวลาเลย แล้วก็ที่น่าสนใจคือท่านมักจะแนะนำให้ใช้บทสวดมหาจักรพรรดิควบคู่ไปด้วยนะครับ ท่านอธิบายว่าเป็นการรวมกำลังใจแล้วก็แผ่เมตตาไปพร้อม ๆ กันเลย
โห การเปรียบเทียบกับเพื่อนสนิทนี่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ มันทำให้การภาวนาดูไม่เคร่งเครียด หรือเป็นเรื่องที่แบบเอื้อมไม่ถึง แต่เป็นสิ่งที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันเลย แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือความต่อเนื่องของการระลึกรู้
ใช่ครับ ใช่เลย
มากกว่ารูปแบบหรือว่าต้องทำนานแค่ไหนอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ แก่นแท้คือการรักษาสติให้ต่อเนื่อง คือรู้ตัวอยู่ตลอดว่ากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไร การสวดมนต์หรือระลึกถึงพระเนี่ย ก็เหมือนเป็นเครื่องช่วยเกาะใจไว้ ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ตามความคิดปรุงแต่งต่างๆ ที่มันเข้ามาทั้งวันนะครับ จุดประสงค์หลักของการฝึกแบบนี้ก็เพื่อพัฒนาสติ สมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดปัญญา พอจิตเราสงบ มีกำลัง ไม่วอกแวกง่าย ๆ เราก็จะมองเห็นอะไรๆตามความเป็นจริงได้ชัดขึ้น รู้เท่าทันกิเลสความโลภโกรธหลงที่เกิดในใจเรา แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสมันง่าย ๆ อันนี้แหละครับคือประโยชน์โดยตรงเลย
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอจิตเรามีกำลังจากการภาวนาแล้วการรับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตก็น่าจะเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงหลักธรรมอีกเรื่องที่ในนี้ก็พูดถึงชัดเจนเหมือนกัน คือเรื่องกฎแห่งกรรม เห็นว่าหลวงปู่ท่านมีวิธีอธิบายเรื่องนี้ที่เข้าใจง่าย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบผิวเผิน
ใช่ครับ หลวงปู่ท่านอธิบายเรื่องกรรมในลักษณะที่เป็นเหตุเป็นผลมากๆเลย ท่านไม่ได้ไปเน้นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือการดลบันดาลอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ชี้ให้เห็นเลยว่าทุกการกระทำของเรา ทั้งทางกายวาจาแล้วก็โดยเฉพาะทางใจ อันนี้ท่านเน้นมาก มันส่งผลเสมอ เหมือนเราปลูกอะไรก็ได้แบบนั้นแหละครับ ท่านเคยเปรียบเทียบไว้ในคำสอนชุดนี้ว่า การทำบุญทำกุศลก็เหมือนเราสะสมเสบียงไว้เดินทางไกล หรือเหมือนฝากเงินไว้ในธนาคารนะครับ ถึงเวลาจำเป็นก็เบิกมาใช้ได้ การทำบาปอกุศลก็เหมือนกัน มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันรอเวลาส่งผลของมันอยู่
อะไรเลย แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลจริง ๆ แล้วการที่ท่านเน้นเรื่องกรรมทางใจเป็นพิเศษนี่น่าสนใจมากค่ะ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมกรรมทางใจถึงสำคัญขนาดนั้น
ครับ ที่หลวงปู่เน้นกรรมทางใจ เพราะใจเป็นประธานครับผม คือความคิดหรือเจตนาที่อยู่ในใจเราเนี่ยแหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำคำพูดทั้งหมดเลย ถ้าใจเราคิดดี คิดเป็นกุศล การกระทำคำพูดมันก็จะออกมาดี แต่ถ้าใจเราคิดไม่ดี คิดอกุศล เช่น คิดอิจฉา คิดพยาบาท คิดเบียดเบียนคนอื่น ถึงแม้จะยังไม่ได้ลงมือทำหรือพูดออกมานะครับ มันก็สร้างความขุ่นมัว สร้างพลังงานไม่ดีให้ตัวเราแล้ว และมันก็จะเป็นแรงผลักให้เกิดการกระทำหรือคำพูดที่ไม่ดีตามมาได้ในที่สุด การเข้าใจเรื่องกรรมทางใจนี่เลยสำคัญมากครับ เพราะมันทำให้เราต้องกลับมาหมั่นตรวจสอบความคิด เจตนาของตัวเองอยู่เสมอ พยายามรักษาใจให้ผ่องใส คิดดี พูดดีทำดี ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือการสร้างเหตุที่ดีให้กับชีวิตตามหลักกฎแห่งกรรมจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอให้ผลดีมันเกิดขึ้นมาลอยๆ
พอเข้าใจเรื่องเหตุผลของการกระทำตามแนวทางที่หลวงปู่สอนแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เห็นความเชื่อมโยงไปอีกหัวข้อหนึ่งที่ท่านพูดถึงบ่อยเหมือนกัน ในคำสอนชุดนี้ นั่นคือเรื่องการปล่อยวาง หรือความไม่ยึดมั่นถือมั่น ดูเหมือนท่านจะมีมุมมองที่ปฏิบัติได้จริงนะคะ ไม่ใช่แค่บอกให้ปล่อยวางเฉยๆลอยๆ
ถูกต้องครับ การปล่อยวางในคำสอนของหลวงปู่ ไม่ได้หมายถึงการไม่รับผิดชอบ หรือว่าปล่อยปละละเลยนะครับ แต่หมายถึงการทำเหตุให้ดีที่สุด แล้วก็รู้จักวางใจในผลที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าผลนั้นมันจะน่าพอใจหรือไม่จะตาม ท่านมักจะสอนให้พิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งครับ ทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เราจะยึดถือเป็นของเราได้จริง ๆ จังๆเลย ท่านเคยยกตัวอย่างง่ายๆในคำสอนว่าเหมือนเราดูละคร พอดูละครจบ เราก็รู้ว่ามันจบ ไม่ได้ไปอินหรือยึดติดกับตัวละครเรื่องราวต่อ ชีวิตก็เหมือนกัน เรื่องราวต่างๆ ทั้งดีร้ายมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การที่เราไปยึดติดแบกมันไว้ก็มีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์เองแหละครับ
การเปรียบเทียบกับละครนี้ดีจังเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าเราควรจะมีระยะห่างกับเรื่องราวในชีวิตบ้าง ทำหน้าที่ของเราไป แต่ไม่ต้องเอาใจไปผูกติดกับผลลัพธ์จนเกินไป แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การจะวางใจจากสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่สูญเสียไป มันก็ยากมากเลยนะคะ หลวงปู่ท่านมีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะว่าจะฝึกใจให้ปล่อยวางได้ยังไง
เครื่องมือหลักเลย เพราะพอเราฝึกสติ ฝึกสมาธิ จนจิตเรามีกำลังมีความสงบมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คือเห็นความไม่เที่ยงอนิจจัง เห็นว่าทุกสิ่งมันมีความบีบคั้น แปรปรวนทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ทุกขัง แล้วก็เห็นว่าไม่มีอะไรที่มีตัวตนแท้จริงที่เราจะยึดเป็นเรา หรือของเราได้เลย อนัตตา พอปัญญาเราเห็นความจริงพวกนี้ชัดขึ้น การยึดมั่นถือมั่นมันก็จะค่อยๆ คลายลงไปเองตามธรรมชาติครับ นอกจากนี้ท่านยังแนะนำให้หมั่นพิจารณาร่างกายของเราเองนี่แหละครับ ว่ามันก็ไม่เที่ยง ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายเป็นธรรมดา การพิจารณาความตายบ่อยๆ หรือมรณานุสติ ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้เราคลายความยึดติดในสิ่งต่างๆ ได้ดีมากๆครับทำให้เราเห็นว่าอะไรคือสาระสำคัญที่แท้จริงของชีวิตกันแน่
การใช้การภาวนาและการพิจารณาความจริงของชีวิตเป็นเครื่องมือช่วยปล่อยวาง นี่เป็นแนวทางที่ชัดเจนมากค่ะ มันไม่ใช่แค่การบังคับใจให้ปล่อยเนาะ แต่เป็นการสร้างความเข้าใจจากข้างในจริง ๆ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องภายในจิตใจเราแล้ว ในคำสอนชุดนี้ หลวงปู่ท่านให้ความสำคัญกับการปฏิบัติต่อคนอื่นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องเมตตาธรรม
ครับ เรื่องเมตตานี่เป็นอีกหัวใจสำคัญเลยครับ หลวงปู่ท่านเน้นมาก เรื่องการแผ่เมตตา ไม่ใช่แค่แผ่ให้มนุษย์นะครับ แต่ให้แผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหมด เทวดา เจ้ากรรมนายเวร หรือแม้แต่คนที่คิดร้ายกับเรา ท่านก็ให้แผ่ให้ ท่านสอนว่าการแผ่เมตตาบ่อยๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันภัยให้ตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีรอบๆตัวเราด้วย ท่านไม่ได้มองว่าเมตตาเป็นแค่ความรู้สึกสงสารนะครับ แต่เป็นความปรารถนาดีอย่างจริงใจ อยากให้คนอื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ซึ่งการฝึกแบบนี้มันช่วยลดละความเห็นแก่ตัว ความโกรธ ความเกลียดในใจเราได้โดยตรงเลยครับ
การแผ่เมตตาให้แม้กระทั่งคนที่คิดร้ายกับเรานี่ก็ท้าทายความรู้สึกเหมือนกันนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นการฝึกใจเราเองเป็นหลักให้ก้าวข้ามความโกรธเคืองไปสู่ความปรารถนาดี แล้วในทางปฏิบัติมีเคล็ดลับหรือวิธีที่หลวงปู่แนะนำในการฝึกแผ่เมตตาให้ได้ผลไหมคะ
ท่านแนะนำให้เริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนครับ ให้เรารู้สึกปรารถนาดีกับตัวเองจริง ๆ อยากให้ตัวเองมีความสุขพ้นทุกข์จริง ๆ พอใจเรามีเมตตาต่อตัวเองแล้ว มันถึงจะมีกำลังพอที่จะแผ่ความรู้สึกดีๆ นี้ออกไปให้คนอื่นได้ นอกจากนี้การสวดบทมหาจักรพรรดิที่พูดถึงตอนต้นนะครับ ก็ถือเป็นการแผ่เมตตาที่ทรงพลังมากตามความเชื่อในสายนี้ เพราะเหมือนการน้อมนำบารมีของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์พรหมเทวดา ทั้งหมดมาช่วยในการแผ่เมตตายังภพภูมิทั้งหลายทำให้มีกำลังมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างที่ท่านเน้นคือ การกระทำที่แสดงออกถึงความเมตตาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดในใจ เช่น การช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น การให้ทาน การพูดจาด้วยความอ่อนโยน การให้อภัย สิ่งเหล่านี้เป็นการปฏิบัติเมตตาในชีวิตประจำวันที่เห็นผลได้ชัดเจน ทั้งต่อตัวเองแล้วก็สังคมรอบข้างเลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ทั้งการฝึกจิตภายในด้วยการภาวนา การเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง การรู้จักปล่อยวางความยึดมั่น แล้วก็การแผ่เมตตา รวมไปถึงการแสดงออกด้วยการกระทำที่ดีต่อผู้อื่น ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นองค์ประกอบที่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขความสงบจริง ๆ
ถูกต้องครับ แก่นธรรมเหล่านี้ที่ปรากฏในคำสอนหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเนี่ย แม้จะดูเป็นหลักธรรมที่เราคุ้นเคยในพุทธศาสนานะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คำสอนของท่านพิเศษคือ การเน้นย้ำให้ลงมือทำอย่างจริงจังและต่อเนื่องในชีวิตประจำวันทำให้ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมือที่เรานำมาใช้พัฒนาตัวเองได้จริง ๆ ท่านไม่ได้สอนให้เราแสวงหาแต่ความสุขทางโลก หรือพวกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรพวกนั้น แต่สอนให้เราสร้างเหตุปัจจัยที่ดี ด้วยการปฏิบัติภาวนา รักษาศีล เข้าใจกฎแห่งกรรม แล้วก็มีเมตตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ คือเนื้อแท้ที่จะนำความสุขที่ยั่งยืนจริง ๆ มาให้เราได้
จากที่เราได้สำรวจแง่มุมต่างๆจากแหล่งข้อมูลคำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยกันมา ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องการให้ความสำคัญกับการภาวนาในรูปแบบที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างการระลึกถึงพระ การเข้าใจกฎแห่งกรรมแบบเหตุและผล โดยเฉพาะกรรมทางใจ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางผ่านการพิจารณาความไม่เที่ยงและการภาวนา แล้วก็การบ่มเพาะเมตตาธรรมอย่างจริงจัง ทั้งต่อตัวเองและคนอื่นด้วย
ใช่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลวงปู่ท่านพยายามสื่อสารผ่านคำสอนเหล่านี้ก็คือ ธรรมะเป็นเรื่องของการปฏิบัติครับ ไม่ใช่แค่การรู้หรือการจำ การนำหลักการเหล่านี้ไปฝึกฝนในชีวิตประจำวันต่างหากที่จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความเข้าใจที่แท้จริงจากภายในได้ ไม่ว่าจะเป็นการหาเวลาสั้นๆ ในแต่ละวัน เพื่อระลึกถึงพระ การมีสติรู้ตัวก่อนจะพูดหรือทำอะไร การฝึกมองเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาด้วยใจที่เป็นกลางมากขึ้น หรือการพยายามมองคนอื่นด้วยความเข้าใจและปรารถนาดี สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้แหละครับ พอทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลยครับ
เป็นข้อสรุปที่ชวนให้ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันนะคะ ในยุคสมัยที่ทุกอย่างดูเร็วไปหมด เต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความกดดันต่างๆ เราจะนำเอาแก่นธรรมที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งจากคำสอนของหลวงปู่ดู่เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการภาวนาในชีวิตประจำวัน การหมั่นตรวจใจตัวเอง การฝึกปล่อยวาง หรือการแผ่เมตตา จะเอามาปรับใช้อย่างไรให้เกิดผลจริง เพื่อสร้างเกราะป้องกันใจ แล้วก็ค้นพบความสงบท่ามกลางความวุ่นวายในแบบฉบับของเราเอง นี่คงเป็นโจทย์ที่แต่ละคนต้องนำไปขบคิด แล้วก็ทดลอง